สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วไป ในหมวดของหัวข้อที่หนึ่งนะคะ โดยใช้ไพ่ทาโร่นะคะในการทำนายนะคะ หัวข้อที่หนึ่งเราจะเราจะทำนาย ออยู่สองหมวดก็คือจะใช้ อยู่สามหมวดนะคะขออภัยก็คือจะใช้ไพ่พรหมยานในการทำนาย แล้วก็การทำนายแบบสิบสองเรือน แล้วก็เป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ทาโร่นะคะ คราวนี้เราจะดูแต่ทั้งสามหัวข้อนี้จะอยู่ในหมวดของหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาจะมาดูของ ชาวราศีตุลนะคะในเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักสุขภาพ นะคะ เรามาดูซิว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างของชาวราศีตุล นะคะสำหรับชาวราศีตุล มายูเจ็ดเก้าก็ยึดวันที่สิบหกตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะ ราศีนี้จะเป็นธาตุลม นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การดูนี่เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะทราบได้นะอาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลใดคนหนึ่งหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องดีก็ happy เรื่องที่ไม่ดีอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้กับเรา นะคะ เรื่องที่ไม่ดีก็เป็นแนวทางให้กับเราได้คิดว่า ควรจะทำอย่างไรดีอนาคตมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ชาวตุลในช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยนะ อย่าซีเรียสนะคะ บางท่านอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ มีเรื่องที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจอยู่นะคะชาวตุล นะคะ แล้วมันก็มีแต่มันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่าเจ้าชะตานี้รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจอย่างมาก นะแม้กระทั่งเรื่อง ราวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ผิดหวังเครียดนะคะกับปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะคะเหนื่อยหน่ายในบางท่านอาจจะขึ้นลงขึ้นศาล นะหรือบางอย่างอาจจะมีการตัดสินใจ บางทีทุกข์ทรมานจิตใจมากกับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชาวตุล นะ ในเรื่องราวต่างๆนี่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อืม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในอนาคตหรือบทสรุปของไพ่ ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะคะ ความลำบากลำบนต่างๆเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปนะ นะคุณจะพบกับสิ่งที่ดีๆนะคะ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามแม้กระทั่งเรื่องความรัก นะคะแต่ว่า ระยะทางกว่ามันจะไปถึงจุดนั้นนะรู้สึกว่าคุณเหน็ดเหนื่อยคุณเจ็บปวดหัวใจคุณท้อแท้คุณผิดหวังเครียด นะบางท่านเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าบางท่านเนี่ยไมเกรน ปวดหัวคิดมาก บางท่านเป็นกับเกี่ยวกับครอบครัวนะปัญหาเรื่องงานบ้างนะเรื่องเงินบ้าง นะจริงๆแล้วนะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะอยู่ที่ว่าเราจะ เข้มแข็งสู้กับมันผ่านจุดนี้ไปนะดวงชะตาของคนนะมันมีขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพราะนั้น นะคะ อย่า อย่าเก็บเอาไปคิดนะคะการทำนายครั้งนี้นะคะถึงจะมีเรื่องผิดหวังเจ็บปวดใจก็ตาม มันทำบุญนะทานศีลภาวนานะคะ การทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะๆนะคะคุณอาจจะใช้วิธีการที่นั่งแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป แล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยจะได้มีความสุขนะคะเรื่องราวต่างๆมันจะผ่านพ้นไปอยู่นะคะ ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นอยู่นะ นะคะอย่าคิดมากนะอย่าเก็บเอาไปเครียดนะคะอะไรจะเกิดเราก็สู้มันนะคะดำเนินไป เดี๋ยวมันก็ค่อยๆผ่านไปทีละเรื่องทีละเรื่อง นะคะแล้วคุณก็จะพบกับ แสงสว่างพบกับ The Sun อยู่นะคะแล้วก็ความมั่นคงต่างๆนะคะถึงแม้ว่าจะเจ็บปวด นะบางท่านอาจจะเจ็บป่วยด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ก็มีโอกาสหายอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยนะคะเรื่อง การงานนะคะจริงๆแล้วชาวตุลเนี่ยนะ ชาวตุลเนี่ย ถึงแม้จะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาในชีวิตแต่ชาวตุลเองไม่ต้องการที่จะ มีปัญหานะชอบสันตินะ ชอบความสงบเป็นคนที่ใจกว้างนะคะใจกว้างบางทีกว้างมากเกินไปทำให้ตัวเองต้องลำบาก บางทีความยุติธรรมถูกต้องของตัวเองเนี่ยแต่คนอื่นเขาไม่ยอมรับฟังเนี่ย บางทีตัวเองอยากจะทำให้มันถูกต้องที่สุด นะ อยากจะทำอะไรให้มันเรียบง่ายที่สุดนะ ไม่ต้องการพิธีรีตองอะไรมากมายมันยุ่งยากนะไอ้ความง่ายๆของชาวตุลนี่แหละทำให้เกิดปัญหา ทำให้คุณต้องเจ็บปวด นะทำให้ต้องผิดหวังบ้างนะ เรามาดูเรื่องงานกันเลยดีกว่านะ งานเนี่ยบางท่านอาจจะทำงานระบบครอบครัว นะบางท่านอาจจะ ผิดหวังเรื่องหน้าที่การงานหรือมีการออกจากงานหรือมีปัญหาฟ้องร้องเกี่ยวกับหน้าที่การงาน เอกสารต่างๆที่มีปัญหาโดยเฉพาะคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะกิจการส่วนตัวอาจจะมีเรื่องที่ต้องให้เหน็ดเหนื่อย นะต่อสู้ดิ้นรนตัดสินใจขึ้นลงขึ้นศาลในบางท่านนะคะ นะปัญหาต่างๆคุณไม่ต้องกลัวนะเดินสู้กับมัน นะมันไม่ได้ทำอะไรให้เรามากมายอย่างมากเราก็สู้นะ นะไอความ ความดีความใจเย็นของคุณตอนนี้คุณต้องใช้หลักความถูกต้องเข้ามาแล้วนะคะชาวตุลในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะมีการฟ้องร้องกันเกี่ยวกับ เรื่องสัญญงสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ นะ ความลำบากตอนนี้นะแต่ต่อไปคุณจะผ่านพ้นปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายไปนะคุณค่อยๆไปทำทีละเปาะทีละเปาะไปนะคะแต่มันก็ผ่านพ้นไปเอง เพราะฉะนั้นขอให้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป นะคะ นะภาวะตอนนี้มันเกิดขึ้นกับทุกสภาวะทุกคนปัญหามันอยู่ที่ตัวเราจะแกร่งสู้กับมันนะคุณก็สู้อยู่แล้วล่ะนะ นะ สำหรับคนที่หาใหม่เนี่ยช่วงหางานใหม่ตอนนี้ก็ทนทนไปก่อนนะคะ อดทนไปก่อนสักระยะหนึ่ง เอ่อลืมบอกเราจะทำนายตั้งแต่ที่คุณเปิดดูเนี่ยไปเรื่อยๆถึงประมาณธันวา นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องรอก่อนนะคะเรื่องงานคุณมีคู่แข่งเยอะมาก นะคะแต่คุณมีโอกาสที่จะได้งานในเร็วๆนี้นะคะขอให้อดทนไป นะคะอดไปอดทนไปสักระยะหนึ่ง สิงหากันยา ตุลานะหลังจากนี้ไปหลังตุลาหรือไปจนถึงประมาณธันวา ประมาณสิ้นปีอาจจะมีอะไรดีๆหรือขึ้นปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรดีๆสำหรับชาว ตุลอยู่นะคะอดทนนะคะ หรือคนที่เซ็นสัญญงสัญญาทำงานมีปัญหานี่แหละมันเป็นเรื่องต้องฟ้องร้องกันแม้กระทั่งการลงทุนต่างๆเนี่ย เจ็บปวดใจผิดหวังนะเพราะฉะนั้นอย่าลงทุนนะคะช่วงนี้บอกได้เลยอย่าเพิ่งลงทุนทิ้งช่วงไปนะอย่างที่บอกช่วงที่จะต้อง ทำได้ก็อย่างที่บอกไปนะ นะคะ บางทีอาจจะไม่เกิดกับท่านนะคะเพราะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะลัคนาราศีดูได้หมดนะคะลืมบอกนะคะขอโทษที เอ่อนะคะ เหน็ดเหนื่อยนะคะอย่าเพิ่งลงทุนมันจะทำให้คุณผิดหวังเครียด ยอมรับเลยชาวตุลนี่เครียดไม่น้อยเลยนะคะช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามมันจะผ่านพ้นไปมันจะพบกับ ฟ้าหลังฝนนะคะเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการฟ้องร้องเรื่องคดีก็ตาม นะคะ เอาทนใจเย็นๆนิดนึงนะคะหมั่นสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิขอให้มีสตินะคะอย่าเครียดอย่าเคร่งเครียดนะ ก่อนหน้านั้นคุณก็มีความสุขดีอะหลั่นล้าอยู่นะไม่ได้คิดว่าจะเกิดปัญหาขึ้นแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นตรงนี้คุณต้องยอมรับกับมัน นะคะทำตัวให้สบายๆนะคะอย่าไปเคร่งเครียด นะคะ ทำไปแก้ไขปัญหาไปทีละเปาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องหน้าที่การงานคนที่ตกงานอยู่ก็เหมือนกันใจเย็นๆมีโอกาสได้ในอนาคตนะคะ สถานการณ์เรื่องเงินนะคะทีนี้เรามาพูดเรื่องเงินการเงินก็เหมือนกันเจ็บปวดใช้เงินอย่างระมัดระวังมากเลย ก่อนหน้าก็ยังประหยัดอดออมอยู่แล้ว อ่ะประหยัดอดออม อ่าแล้วก็บางในบางท่านพอมีมาหน่อยก็ใช้จ่ายไปโดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง แล้วก็ความใจดีส่วนหนึ่งนะ นะการใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะคะ เรื่องเงินก็ผิดหวังอยู่เงินที่คาดว่าจะได้ก็ยังไม่ได้เครียดเรื่องเงินไม่น้อยเลยนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าการ จากผู้อุปถัมภ์นะคะหรือ เงินที่มาจากทางไกลไกลจนถึงต่างประเทศนะคะบางท่านอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ย เงินคุณจะได้รับอย่างแล้วก็จะได้เงินอย่างมั่นคงด้วยนะต่อไปในอนาคตจะได้เงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ แต่ตอนนี้คุณต้องอดทนใช้จ่ายประหยัด ตอนนี้จิตใจมันรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมันผิดหวังอะนะใจเย็นๆนะคะโอกาสข้างหน้ามีอยู่นะได้ไพ่ที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะมากขึ้นกว่าเก่านะตอนนี้ต้อง นะ ยังไงก็ต้อง อดทนไปนะคะ เดี๋ยวก็ จะได้นะเงินที่รอคอย นะคะ เงินที่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้คุณเป็นเจ้าหนี้หรือคุณเป็นลูกหนี้ก็ตามนะ มันยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะนั้น ต้องทำใจส่วนหนึ่งนะแต่เงินที่คุณจะได้มาเนี่ยอาจจะได้มาจากการช่วยเหลือจากผู้อุปถัมภ์ นะหรือคนรักที่อยู่ ไกลนะหรือไกลกันจนถึงต่างประเทศเนี่ย นะคะคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินเพิ่มเข้ามาอีกนะคะต่อไปในอนาคต ใจเย็นๆรอไปสักระยะหนึ่งนะได้แน่นอนนะคะ นะคะหรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้อุปถัมภ์นะคะ ผู้อุปถัมภ์ยังให้การ ยังให้ความรักความเมตตาคุณอยู่นะคะ แต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องการพูดจาด้วยนะคะ พูดจาการสื่อสารการตกลงกันเนี่ยนะ นะ คุณอย่าคุณอย่านิ่งนอนใจนะคะคุณอย่าอยู่เฉยนะคะคุณต้องลุกขึ้นมา ขอความช่วยเหลือคุณอย่าหยิ่งถ้าคุณมัวแต่ทะนงตัวหรือว่าอยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันก็มาเองเนี่ยไม่ได้คุณต้องนะลุกขึ้นมาสู้หรือว่าเดินเรื่องหรือว่าดำเนินการนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะเรื่องเงินเนี่ยนะ นะคะ เงินที่เป็นภาระหนี้สินเรื่องบ้านเรื่องช่องก็เหมือนกันหรือเรื่อง ผ่อนอ่าผ่อนอสังหาผ่อน บ้านผ่อนรถเนี่ยนะก็ทำให้คุณหนักใจอยู่ไม่น้อยนะคะชาวตุล นะคะ เพราะนั้นต้องอดทนไปนะคะทำงานไป ลืมบอกนะคะในเรื่องหน้าที่การงาน ต่อไปนะคะในเมื่อปัญหาต่างๆคุณคลี่คลายไปแล้วคุณอาจจะพบกับ คืออาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะขึ้นมากขึ้นหรือได้รับผิดชอบงานเป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้จัดการหรือผู้บริหารในต่อไปแต่ว่าตอนนี้ต้องใจเย็นๆอย่างที่บอกไปลืมบอกนะคะ นะคะคุณมีโอกาสได้อย่าไปอย่าไปนึกถึงอดีตนะคะอย่าไปนึกถึงอดีตอย่าไปนึกถึงงานเก่านะอย่าไปถึงอย่าไปนึกถึงว่าสมัยนั้นเป็นอย่างนี้สมัยนี้ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมไม่เป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้คุณต้องปรับตัวนะคะปรับตัว นะเรื่องงานนะอันนี้ขอ ขออนุญาตข้ามไปขอย้อนกลับไปลืมนะบางทีลืมพูด นะคะ โอเคทีนี้เรามาพูดเรื่อง การเงินก็ผ่านแล้วนะคะอืม จะได้รับการช่วยเหลือจาก ผู้อุปถัมภ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้เราข้ามมาไปเรื่องของความรักนะความรักก็เหมือนกันบางครั้งเออบางคนนะเจ็บปวดอกหักผิดหวังมาก นะผิดหวังมากๆเลยเสียใจกับคนรักเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คนทำนายก็เหนื่อยนะคะจริงๆแล้วนะก็อยากให้มีความสุข นะคะชาวตุลเนี่ยนะ คุณไปดูในหัวข้อที่สองที่สามนะคะ ทำแยกแยะไปแล้วอันนี้เราจะไม่แยกนะ คุณไปดูหัวข้อที่สองนะคะสำหรับท่านท่านสมาชิกที่ติดตาม ติดตามกันอยู่แล้วคงพอจะทราบนะหัวข้อที่สองที่สาม หรือท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คก็เข้าไปเช็คได้เลยนะคะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ หัวข้อที่สองก็คือความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักไปดูได้ นะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรในอนาคตคบกันไปแล้วเป็นอย่างไรอนาคตจะลงเอยอย่างไรไปดู แล้วก็หัวข้อที่สามความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ รู้สึกแปลกๆไปไหมเงียบๆไปนะเป็นอย่างไรหรือตัวคุณเงียบเนี่ย เขาคิดยังไงแม้กระทั่งคนโสด นะแอบแอบชอบใครสักคนมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาเนี่ย รู้สึกมีใจชอบคนคนนี้แหละไปดูซิว่าเขาชอบเราบ้างไหม หัวข้อที่สามนะคะไปดูได้ในลิงก์ข้างล่างนี่ฝากให้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในช่วงของการความรักรวมๆนะคะ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะที่จะจัดการในเรื่องของความรัก ผิดหวังมากอกหัก บางท่านพึ่งธรรมะนะหรือออกบวชออกปฏิบัติธรรม เพื่อให้จิตใจดีขึ้นนะในการที่จะ ในในเรื่องของความรักที่มันเกิดขึ้นนะ บางท่านอาจจะคุยกับคนที่อยู่ไกล หรืออยากจะเปลี่ยนไปละอยากจะเลิกกันและอยากจะมีคนใหม่แล้ว รู้สึกผิดหวังกับคนรักคนนี้เหลือเกิน นะเพราะปัญหาอาจจะเป็นลักษณะของรักสามเศร้านะคะ นะแต่ว่าคุณยังไงคุณก็ยังตัดตัดไม่ได้ตัดกันไม่ขาด นะใจก็ออกห่างอยู่เหมือนกัน นะบางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ นะคะ นะคะ อ่านะ ตัดสินใจไม่ได้นะ อยากจะเปิดตัวอยากจะมีหลักทรัพย์อยากจะหาเงินร่วมกันอยากจะผ่าน ภาระที่สร้างมาด้วยกันเนี่ย ให้มันผ่านพ้นไปบางท่านอาจจะเป็นในลักษณะของ ฟ้องร้องเรื่องความผิดความถูกเรื่องคดีเกี่ยวกับ ใบหยงใบหย่าก็ได้หรือความรับผิดชอบในครอบครัว นะผิดหวังเสียใจมากนะบางทีคุณก็เฉยอ่ะ ไม่อยากสนใจแล้ว นะแต่คุณต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะ จะเอายังไงก็ว่ามาแต่การพูดจากันนะคุณต้องพูดจาให้เข้าใจกันนะ การสื่อสารต้องเข้าใจนะ และอีกอย่างหนึ่งนะชาวตุลเนี่ย ในเรื่องของความรักบางทีนะ อาจจะเป็นลักษณะของการข่มเหงจิตใจกันเกินไปหรือคนรักข่มหรือตัวคุณอาจจะมีอิทธิพลเหนือคนรักหรือคนรักมีอิทธิพลเหนือกว่าคุณหรือการข่มเหงกันเนี้ย นะคะ ฉันต้องดูแลรับผิดชอบทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะ บางท่านอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบแล้วก็เป็นลักษณะต่างวัยกันนะ นะ นะคะ แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะ ความลำบากลำบนความเจ็บปวดความผิดหวังต่างๆที่มันเกิดขึ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหน็ดเหนื่อยกับคู่แข่ง นะทุกข์ทรมานจิตใจของชาวตุล คุณสามารถสลัดมันทิ้งได้นะคุณจะพบกับเดอะซันอยู่นะคะ ความมั่นคงต่างๆจะเข้ามานะคะ สภาวะความรักที่เจ็บปวดของคุณมันจะ มันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคุณจะพบกับความสุข คุณจะได้อย่างที่คุณตั้งใจ ข้อตกลงต่างๆก็จะได้ตามที่คุณต้องการ นะบางท่านฟ้องร้องเกี่ยวกับการรับผิดชอบหรือการพูดคุยเกี่ยวกับการรับผิดชอบเรื่องครอบครัวเนี่ยนะ คุณต้องใจเย็นๆนะใช้คำพูดที่มันสละสลวย นะแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะนะคะมันจะจบลงแบบสวยๆนะ ถึงจะจบก็จะจบลงแบบสวยๆข้อตกลงที่มีต่อกัน นะก็จะตกลงด้วยดีนะคะในบางท่านอาจจะคุยกับคนใหม่ละนะคะ อ่าบางท่านจะจบแต่ก็ไม่ได้จบเสียทีเดียวก็ยังมีภาระผูกพันกันอยู่ นะยังมีอะไรที่ยังดีต่อกันอยู่ อ่าบางท่านอาจจะห่างเหินกันไปไม่ได้คุยกันหรือแยกกันอยู่เนี่ย นะคะ มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะแน่นอนนะคะใจเย็นๆถึงแม้ตอนนี้คุณจะเจอกับแบบนี้ ความลำบากลำบนทุกอย่างมันจะจบลงได้ดีความทุกข์ทรมานจิตใจ สำคัญที่สุดนะคุณต้องพูดจาให้เข้าใจกัน คุณต้องยอมบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อจะได้ผลประโยชน์ของคุณนั้นมานะคะทุกอย่างก็จะ จบลงด้วยดีนะคะคุณได้ไพ่ที่ดีในอนาคตอยู่นะคะสำหรับชาวตุล นะคะ ทุกเรื่องนะคะทุกเรื่องไม่ว่าจะงานเงินความรักก็ตาม นะคะหรือแม้กระทั่งสุขภาพเนี่ยที่เราจะพูดกันต่อ สุขภาพบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหรือโรคหัวใจหรือโรคความดันเบาหวานโอ้โหมาหมดเลย นะ สำหรับคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วผ่านไปนะคะ เฉพาะคนที่ไม่สบายนะคะหรือเจ็บป่วยโรคเก่ามันจะเข้ามานะ โรคเก่ามันกำเริบเกิดจากความเครียดของคุณนี่แหละเกิดจากความผิดหวังเสียอกเสียใจหลายๆด้านหลายๆเรื่อง นะ คุณก็สู้กับมันสู้กับภาวะการเจ็บป่วยเนี่ยนะ นะคะ คุณจะได้รับการดูแลจากบุตรหลานคนรัก นะคะหรือครอบครัว นะคะคุณจะมีอาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ที่เป็นหนักก็จะเบาๆนะคะโดยเฉพาะคุณต้องดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกิน อะไรดีๆหามากินยาอะไรดีๆที่เขาว่าดีก็เอามากินนะคะ นะคะบางทีโรคเก่าๆโรคเดิมๆเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวยาหรือเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะรักษาตัวเองให้มันถูกโรคถูกทิศถูกทางพยายามตรวจสุขภาพหาหมอนะคะ นะคะ แล้ว มันจะค่อยๆดีขึ้นบางท่านอาจจะพึ่งธรรมะนะคะในการรักษาหรือออกบวชนะคะ หรือบางท่านอาจจะไปปรึกษาหารืออยู่ว่าจะทำยังไงกับโรคที่มันเป็นเนี่ยกับการเจ็บป่วยหรือหาหมอหรือมีนัด นะคะ กับโรคเก่าๆโรคเดิมๆเนี่ยนะถ้ามันเป็นเป็นเป็นหายหายต้องดูตัว ว่าควรจะ รักษาอย่างไรนะคะปรึกษาแพทย์หรือดูตัวยาไหนใครแนะนำอะไรดีก็ เอามารักษาตัวเองลองดูนะคะมันมีโอกาสดีขึ้นนะคะสุขภาพมีโอกาสแข็งแรงไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นอย่าโลเลในการรักษาตัวเองนะคะ นะขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่หายสนิทแต่มันก็ยังดีขึ้นน่ะแล้วก็ทรงทรงไปแล้วก็ดีขึ้นคือจะไม่ทรุดกว่าเก่า บางท่านอาจจะเกี่ยวกับ ปวดไมเกรนด้วยนะคะบางท่านน่ะ นะคะ ที่หนักหน่อยก็คือเกี่ยวกับหลอดเลือดโรคหัวใจหรือความดันเบาหวานนี่แหละ นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ควบคุมอาหารหรือโรคเครียดเนี่ย นะคะ บางท่านบวชเพื่อที่จะรักษาโรคนะ ก็มีโอกาสดีขึ้นนะคะ ทำให้ตัวเองสบายใจขึ้นถ้าเราสบายใจนะทุกอย่างก็จะดีขึ้นแม้กระทั่งสุขภาพนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นรับเรื่องแต่เรื่องดีๆนะคะอย่าเรื่องคิดเครียดอย่าเอามา คิดปัญหาทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ นะถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบนะคะผ่านไปนะคะ อย่าซีเรียสกับการดู ส่วนคนที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ